สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะมื้อนี้จวดพี่น้องจวด โอ้ย
ดี เจ เอสพี
จวดพี่น้องจวดจวดจวด
ดี
ดี
จวดจว
เจเป็นแสง
Channel
ด
อามือซ้าย
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม เฮ้ยเฮ้ย
สายจวดของเฮาพี่น้อง มวนมวนมื้อนี้พี่น้องจวดหลายจวดจวดจวด สะพอนจวดจนใจสิขาด ตามติดตามได้อยู่คลิปมาบ่าวแพงกับสาวลาวเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าตอนนี้ครับก็มีไฟแสงสีมีสีขับดวง บัฟกัน
สบายดีพี่น้อง
มาไต่อยู่ทำมืดๆเลยเนาะ
มาแดนเดอร์ แดนแดนแดนพี่น้องฝากติดตามสาวลาวคนบ้านนอกนี่เด้อ ฝากติดตามสาวลาวนำเด้อพี่น้องเด้อ
เอาจัดไปจัดไปสำหรับสายปาร์ตี้เป็นวันเนาะ เต้นกันไปเป็นยาวๆมวนกันไปมันๆ
แต่บ่มีหยุดพี่น้อง
เอาจนย่อยไปพอแล้ว
เอวมาเอวมาเอวมาเอว
เอวมาเอวมาป้าเมาเอว เอวเอว
เฮ้ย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 
ไอพี่เอวจวดพี่น้องจวดจว
เอสพีดี น้องน้ำมนต์
ด ปาลีไปใส่เล็บปาลีนะ
จะไป
โอ้
ชึบชึบ ชึบ
เดีเด้อจังสิเห็นเอวสาวลาว
ยอก
สาวลาวก็เห็ดเล็ดเอวให้เบิ่งแน่ ต้องไปทางหน้าต้องไปทางหน้า
พีดีเจเสงจัดให้พี่น้อง
จัดไปจัดไปมาลุ้นจัดไป
สู่เขาสู่เขาผู้บ่าวไทยบ้านสู่เขา
จัดให้เข้าละพี่น้อง
อย่ายอมแพ้ อาเจียทองเขาก็มาจัดให้ล้านหนึ่งไปเลย
มาทางด้านดีเจครับพี่น้อง
เอาจัดไปจัดไป อย่าพาเมื่ออย่าพาล่า ดึงดึงแขนกันเข้ามามาโยกมาย้ายกัน อย่าพาหยุดเด้อพี่น้อง เอส พี ดี แซวกัน
เอวเป็นเอวพี่น้องเอวเป็นเอว
อย่าพาเมื่ออย่าพา ลากันเด้อพี่น้อง มื่อนี้จัดไปจนกว่าสิบุมีดาวเต้นเพิ่นว่า
ออกไล่แล้วออกไล่แล้ว
เอาว่าจังได้เพิ่น พื้นทำมาจังได้ เฮ้ยอย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้ เฮ้ยเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
จวดอย่างเดียวพี่น้องจวดอย่างเดียว
เวียดนามก็มาเลยพี่น้องดีเจเวียดนาม เดาดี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 เดา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สะพอนจะเต้นไปน้ำพี่น้องเอ้ย เอวป้าเมาเอว เอวเอวเอว ป้าเมาบ่อยากถนัดมื้อนี้เพิ่นใส่ซินนะ ป้าเมาบ่ถนัดพี่น้องมื้อนี้เพิ่นใส่ซินมา มีแต่ทีมงานสายจวดอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย โอ้ปานาดก็พ่อปานาดพี่น้องเราก็บ่ได้ใส่ย่อยพี่น้อง
วัยรุ่นเตรียมตัววัยรุ่นเตรียมตัว
เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาทางทีมงานดีเจเฮาเนาะ แม่ไปงานที่ไส ปาลีปาลีพี่น้องสังเกตปาลีบ่เคยเห็นปาลีเต้นจ้าเถื่อ
มอบ ท่านประธานประธานก็
ไอ้สงสารผู้เฒ่าเนี่ยเนาะ
ตอนนี้ก็ผู้พ่อกับผู้สงเรา จากผู้พ่อกับผู้สง
เอาถือว่ามาฮอดนี่ก็ให้สงสารผู้เฒ่าเด้อผู้เฒ่าเต้นแอวบุรีปานใด หากยังแต่ผู้สาวรีวันเพิ่นว่าสิสู้ตลอดเพิ่น เออ
มื้อนี้มีแต่คนโสด
ขอขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อทั้งทีมงานผู้เสผู้สาวเฮาก็ได้ หากผู้เฒ่าก็ผู้เฒ่าเอลดีบาดนี้ก็ได้ ป้าดโถเพิ่นเพิ่น
ปาลีเมาพี่น้อง
เพิ่นบ่อยากให้เศร้าว่าผู้สาวเอาผู้เฒ่าเอลดีเพิ่นว่า เออ
มื้อนี้นะมีแต่คนโสดบ่มีคนมีคู่เด้อมื้อนี้นะ
ดนปานใดจังสิเฒ่าหัวแซบเล้า
เป็นมื้อพิเศษ ปลดปล่อย
หญ้าเบิ่ง
ปลดปล่อยความโศกความเศร้ามีแต่ความม่วนมื้อนี้
บาดตะวันยามเบิกถึงเพิ่นสิขึ้นตอนท้าย
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
นี่
ถ้าว่าทานใดเนาะ
เอาเอฟซีผ่านมาพี่น้องเนาะ
บ่สุภาพเนาะ
เอากำลังใจให้ผู้เฒ่าพอผู้เฒ่ามักลำใดเพลงไหน
มันบ่สุภาพใน
เออ
สายตาท่านใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ
เอาเศร้าสามเรื่องสามแล้วมาต่อเซนเพิ่นเพิ่นเอาบ่ได้เนาะอีหยังว่าเอาบ่ได้วะ
มีเสาสามแรงสามอีกพี่น้อง
ยังเศร้าเสยเลี้ยงเสย
เอา มาแล้วกันเอาอีกทีหนึงเนาะ
เออ เอาเศร้าสามเลี้ยงสามแล้วเอาเศร้าเสยเลี้ยงเสยอีก
<laughs>
เอาจัดเอาลงในเด้อประถมคำ
เออ เอารอบนี้เป็นรอบพิเศษพิเศษมาอีกแล้วเศร้าสามเลี้ยงสามก็เศร้าเสยเลี้ยงเสย
พิงไพ่ไปนำพี่น้องเพราะว่าอากาศหนาวแห้งเนาะ
รอบนี้เป็นให้มอบให้ทั้งทางเลขาเฮาเออขึ้นหน้าเวทีให้แน่ผู้แสบผู้สาวกำลังยืนรอถ่ายทั้งเลขา
อากาศเย็นแห้งพิงไพ่ไปพร้อม
เอาบังเอาป้องกันมาให้เด้อท่านเลขาโสมเฮา ผู้สาวเดี๋ยวนี้เขาบนยอมลงแต่ห้านได้เดี๋ยวนี้ รอท่าหาท่านเลขา
เสียงแจ้วแจ้วนี่บ่แม่นนั่นผู้อื่นผู้ไกลพี่น้องเอ้ย
ท่านเลขายังบนท่านเห็นหน้าเห็นตาจ้าเตือลูกๆหลานๆเท่าหรือผู้เสียผู้สาวกำลังยืนอยู่ตลาดเวทีนี่ก็ได้
เสียงแจ้วแจ้วเฮานี่แม่น พ่อเฒ่าน้องอาเต้เนาะพ่อตาน้องอาเต้พี่น้อง
จ้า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 โดยโดยสบายดี
เพิ่นเป็นดีเจมื้อนี้นะเป็นโฆษก
อาคอยเชิญเลยท่านฐานเลขาเฮาเจ้าจะเอาผู้ผู้ใดมาสู่กับเพิ่นก็ได้ เศร้าสามเลี้ยงสามกับเศร้าเสยเลี้ยงเสยมานี่ก็ได้ทั้งพิธีกรเฮาก็สิ กำลังรอท่าอยู่นี่นี่ เออผู้เสผู้สาวกำลังยืนอยู่ต่อหน้าเวทีเนี่ยกำลังรอท่าเดินทั้งฐานประธานเฮาอาคอยเชิญเด้อ
กำลัง
เออเจ้าเอาป้องกันมาพร้อมโลดปัจจุบันนี้ก็ได้ มาเลยบ่
ดู
เอาไปห้างใหม่ๆออกมาต่อกันนี่ก็ได้เนาะ
ความอันนั้นจนว่านั่งบ่ติด
เออ
นั่งบ่ติดก็เลยมายืน
เอาวงดนตรีเฮายาวให้เพิ่นว่าสิออกมาเองเพิ่นว่าขันเศร้าสามแดงสามกับเศร้าเสยแรงเสยอีก
สาวลาวว่านั่งบ่ติดว่าซั่น ว้าย
เออเพิ่นแต่งออกมาเลย
เพิ่นว่าอยากพอนเลยได้เพิ่นว่า
เออเอาวงดนตรีเฮายาวให้
ทางพ่อใหญ่บ้านเฮาพี่น้อง
ตั้งหน้าเพิ่นออกมาแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> มีแต่คนมองไปตาหัวพี่น้อ้งไงวันนี้
โอ ยรอดจัดรอบพิเศษให้ทั้งทั้งฐานเลขาเพิ่นก็ เออเพลงเราเศร้าสามแดงสามกับเศร้าเสยแรงเสย ติดตามน้ำหอยมา วงดนตรีหางยาว เออ
พอละมันไล่แล้ว
เลิศมาเต้นหลายพันอยากกินเข่าเลยประเด็นก็ได้ นี่ไม่ออกมาย่อเข่าหรือบ่เนาะ ฮะ นี่จะบอกบ้างข้าวหลาม ผู้สาวบ้านเฮาก็บอกเผาบ้างข้าวหลามเนี่ยบ่เนาะ
เอวมาพี่น้อง
บ้างหนึ่งสิบพันก็สิซื้อนะคนนี้ ไปขายบ้างข้าวหลามมันเนี่ยกว่าจากบาท <laughs> เอาอยู่บ่
เอาดูเข้าไป บอกว่าทีเมื่อยแล้วก็มีแล้วจ้า
เล่นประชันกันพี่น้อง ไผสิไผสิชนะ แพ้ผู้หญิง
จบไปเพนว่า
แพ้ใหญ่มานี่
การประทับระหว่างสามแยกกับนโมซิตี้ บ่ไหวแล้วอ่ะบ่จูนโมง
คนเลยสามคนเลย ทางนั้นทางนั้นเจ้าก็ไปไป
นามองมันแข็งอยู่แล้ว นามองนามองสายแข็งเพิ่นว่า
บ่ได้ยอม
ถ้าบ่แข็งแท้อยู่บ่ได้
ยอมได้พี่น้อง
เอา เอาบ่ยอม
จัดเข้าไปจวด
รอบนี้สามชารอบหน้าต้องคืบนะฮะพี่น้องฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นแล้วมันมันนะฮะโต้ๆเลย
ขอทานขอน้องอาเต้พี่น้อง ขอบใจขอบใจ มาทางนั้น เคยเผาพี่น้องเคยเผา
โอ้โหทายอย่างเพิ่นว่า ซักผ้าก็มาแกงรถก็มา
ด้านดีเจเฮาพี่น้อง
ไปเอาน้ำอ้อยดอกอาจารย์เอ้ย ไม่ไม่รู้ท่าอะไร
เจ้าเลย
เอาเตรียมตัว พร้อมแล้วก็ เริ่ม
ยิ่งมันยิ่งช็อตนะฮะ
แข่งเด้อแข่งนั้นเพื่อนว่า อันนั้นก็กำลังสิตอด
ก็มัดก็มวยใส่กันพี่น้อง
เอาเข้าไปเอาเข้าไป แล้วแต่พยีพาที แล้วแต่ ไปอย่าจงอย่าใกล้กันเข้ามาอย่าพาเพื่อนลาก ว่าจังไหนไม่รู้ว่าจังได สิไปต่อหรือพ่อสำนี
จวดพี่น้องจวด เลื่อนปั้นไก่ที่ตีไก่พี่น้องเอ้ย
ตอนนี้พม่ากำลังสิเจอกับปอยนะครับตอนนี้ ตอบทำไมตอบทำไม
มาฮอดนี้สาวพรก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อสบายดีสบายดีพี่น้อง
ว่าจังไดไหวบ่